เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องใดนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เปิดไพ่เสร็จแล้วเดี๋ยวสาธกาตั้งชื่อคลิปให้ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ทศกัณฐ์ออกรบนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ในช่วงนี้ ไพ่พระรามกับนางสีดานะคะ และใบสรุปคือไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณ หลักๆจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ใบตัดคือเทพพระอาทิตย์ โดยเฉพาะความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ถ้าที่ผ่านมานะคะ คุณได้เจอกับทศกัณฐ์เนาะ ความรักที่มันไม่ตอบโจทย์อะ เปรียบเสมือนคนที่แบบ นำภัยพิบัติมาสู่ชีวิตคุณนะคะ ปัจจุบันพระรามกับนางสีดา คุณจะได้เจอความรักที่ดี คนที่ใช่ คนที่เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วคลาดกัน และไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ มันหมายถึงคู่ที่นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จ อยู่ด้วยกันแล้วรวย อยู่ด้วยกันแล้วเฮง เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันอย่างแท้จริง มาเจอกันเพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัมมาอาชีพหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทอง รวมถึงทัศนคติรูปแบบการใช้ชีวิต เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง เป็นการที่คุณเนี่ยจะได้เจอกับความรักที่ดีอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ทศกัณฐ์ออกรบเนี่ยค่ะ คือ ที่ผ่านมาเนาะในเรื่องของความรักเนี่ยมักจะมีอุปสรรค ต่อให้คุณนะคะได้เจอความรักที่ดีแล้วอ่ะ กว่าความรักจะลงตัวเนี่ยค่ะก็ต้องผ่านบททดสอบมากมาย แต่สุดท้ายค่ะ เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วคลาดกันค่ะ สรุปว่าเรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ในช่วงนี้นะคะ เปิดใจรับความรักครั้งใหม่ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลย และเป็นความรักที่ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่ดี เป็นการเริ่มต้นที่ถูกทาง คือความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แต่ชัดเจนว่าความรักครั้งนี้ ไม่ใช่ความรักที่มาพร้อมกับภัยพิบัติ แต่เป็นความรักที่มาพร้อมกับความสุข ที่มั่นคงและก็ยั่งยืน ที่สำคัญ คู่ที่จัดสรร คู่บุญ คู่กุศล คู่รักจากอดีตชาติ คนที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วคลาดกัน ลักษณะของคนที่ แม้ว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะ ก็มีความรู้สึกที่ผูกพันกันมากเป็นพิเศษ หรือถ้าที่ผ่านมาคุณและคู่ครองคนรักนะคะ เคยมีปัญหา เคยมีอุปสรรค หรือมีมือที่สามอะค่ะ เข้ามาทำให้แบบเข้าใจผิดเนาะ หรือว่าต้องผิดใจกันค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์จริงใจเนาะ คุณจะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง และความรักครั้งนี้จะทำให้คุณรักกันมากขึ้น เป็นความรักที่มั่นคงยั่งยืนระยะยาวค่ะ ก่อนจากกันนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับสาธกานะคะ ติดต่อทักข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ